ก็วันนี้จ่าพามาชมปลาแรดนะครับ ก็เป็นปลาแม่น้ำนะครับ ก็ที่ได้มาวันนี้ก็ 4 โล 8นะครับ ชื่อของเขาคือปลาแรดนะครับ โอ้ปลาแม่น้ำ น่ากินเลยครับ ก็น้ำหนัก4 โล 8นะครับ ก็เพิ่งได้มาเมื่อเช้านะครับ สำหรับ ก็ยังไม่ตายนะครับ ถ้าเราเอาไปเลี้ยงไปปล่อยในบ่อในวงก็ เหมาะเลยครับ